Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีหยังเดียว
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะวันเกิดนายหูดำค่ะจะเสริมกระตื่นแต่เช้าเลยเนี่ยค่ะมืดๆอยู่เนาะพี่น้องเนี่ยค่ะเริ่มสว่างแล้วล่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องไอ้นายหูดำเราก็สิพาพี่น้องเนี่ยค่ะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนะคะเตรียมเนื้ออยู่เนื้อกินมื้อนี้พาพี่น้องไปเฮ็ดบุญค่ะทำบุญวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะ
มันเข้าพรรษา
ครบรอบยี่สิบเก้าปีเนาะเธอเนาะ
มันเข้าพรรษาเธอไหม
แล้วก็วันเข้าพรรษาพร้อมค่ะมื้อนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งะฤกษ์งามยามดีค่ะเสริมก็เลยสิพาพี่น้องนะคะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วก็สิพาพี่น้องนี่ ไปวัดไปวาเนาะค่ะมาเตรียมเนื้ออยู่เนื้อกินกันเนาะค่ะ เธอสวัสดีท่านผู้ชมนะเธอ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะเก็บขอบนี่นะ ให้เราหนึ่งเข่าเราเยี่ยมมันหนึ่งเข่า อวยพรวันเกิดให้เราก่อนค่ะตอนก่อนโมเตเจ้า
อืม
<laughs>
ฟ้าปิดไปเนี่ย
หืม
เราอยู่บ้านหลวงฟ้าปิดไปใช่ปะ
<laughs> มาค่ะไปเลยพี่น้องข้างหมอข้าวหมอน้ำไว้เรียบร้อยกะเฮ้ยเฮ็ดหยังไปวัดเธอมื้อนี้น่ะ
นี่ย่างกุ้งครับ
กุ้งย่างค่ะย่างกุ้งไปวัดเนาะเนี่ยก็เสริมกับนายหูดำกับไอ้นี่ค่ะซื้อกุ้งมาค่ะเนี่ย
อืมตัดอยู่เลยตัดอยู่เลย
อืมตัดแค่นั้นแหละเธอ ตัดปลายกุ้ง ที่จริงบ่ตัดนะก็งามนิดนะ
บ่ตัดก็ได้ดิ
นี่นะตัดอันยาวๆนะเธอออกนะ เออ นั่นล่ะ ตัวนั้นตัดเนี่ยนี่ค่ะแล้วตัดกุ้งแล้วก็สิพากันย่างกุ้งค่ะ แป๊บเดียวนี่เนี่ยพี่น้องเวลาน่ะค่ะ
สองมือเดียวนะปึ๊บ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 
ไปวัดไปวามาแล้วก็ค่อยสิพาเราไป ขอพรน้ำพ่อน้ำแม่เราอีกเนาะค่ะไปบ้าเธอ
ทำประมาณนี้
<laughs> อืมตัดต้นหนวดนั่นแหละ สิพาพี่น้องไปวัดนะค่ะมื้อนี้พอดีสาวเสริมก็สิไปสองวัดนะค่ะก็สิไปวัดไอ้บ้านสาวเสริมเองเนาะค่ะแล้วก็สิไปวัด วัดป่าที่ว่าพาเคยพาพี่น้องไปถวายเพลนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปถวายน้ำถวายของใช้แล้วก็ซื้อซื้อหมูซื้อไก่ไปไว้ครัวน้ำค่ะเนาะเธอเนาะ
แม่นเลย
ถือว่ามื้อนี้ก็ นั่นล่ะค่ะเฮ็ดแล้วก็อัน เฮ็ดบุญในวันคล้ายวันเกิดพร้อม เดี๋ยวสิเสริมไปล้างซอยเรากันนะคะ ไปค่ะพี่น้องเราเสริมไปเฮ็ดซอยเรากันค่ะ เราก็สิได้เฮ็ดซะนี่ตัวเนาะ
แม่นแล้วก็ตำ
แล้วก็สิลวกปลาหมึกไว้ละเธอหน่อยนึง
ตำแก้วเลย
ตำแก้วหมูหญิง
เดี๋ยวสิไปเอาซื้อนั่นแหละ
อืม สวัสดีค่ะ มา นี่ล้างกัน ล้างใส่หม้อแล้วเนาะ
ไม่ใช่หมอเลย
พี่พ่อเห็นเพิ่นสะเด็ดน้ำก็ในหม้อนี่
ว่าอย่างเลย
เนาะ สิย่างที่เตาอบเลยเด้อค่ะ ย่างใส่หม้ออบเลย มันสุกง่ายอยู่ดอก ให้งามๆเลย เนาะ ให้โตขวดเขาสิเนาะ แม่นบาทุกอย่าง มันโตพื้ออกอย่างกุ้ง
เลย
โตขวด มันเกิดกับสิ่งนี้แหละค่ะพี่น้องแต่ละปีแต่ละปีเนาะ แต่ก็สบายใจปีที่แล้วไม่ได้ไปวัดเนาะเธอเนาะ ปีที่แล้วเขาใส่บาตร ใส่บาตรเอา
มันมันบ่ตรงกับวันเข้าพรรษา
ที่แล้วเขาใส่บาตรป่ะวันเกิดเธอน่ะจำได้
แม่น ใส่บาตรอยู่หน้าบ้านใส่สีแดง
อืมเนาะ ไหวเนาะพี่น้องปีหนึ่งอีกแล้วค่ะ วันเกิดแต่ละปีกับนายหูดำกับพากันนี่แหละพี่น้อง
เอาปะ
อืมพอแล้วล่ะหลักอ่ะ อย่างสองเธอนี่นะ อย่างขี้กันได้อยู่แบบเธอ
ขี้กันเลย
ต้มเนื้อ เริ่มก็สิเตรียมนี่แล้วก็ใส่ข้าวใส่น้ำแล้วก็เมนวึดเดี๋ยวหันได้เนี่ยค่ะ หาไปวัดน้ำกันนะพี่น้อง
ยากสองเทื่อเลย
หืม ไหนก็เฮ้ย
ยากสองเทื่อป่ะ
มาย่างเนาะ แล้วเปิดขีบออกเอาก็ได้ ตัวที่สุกก่อน
เครื่องคือเครื่องตำแจ่วก่อน
หืม
เครื่องมาตำแจ่วก่อนเนาะ
เออ ไปนอนที่ ในระดับไปซื้อเครื่องมาตำแก้วซีฟู้ดแซ่บๆกันค่ะ แล้วเสิร์ฟสิลวกปลาหมึกพร้อมแล้วค่ะเนี่ย แต่ว่าเอาแต่ส่วนหนวดของเพิ่นดอกเถอะอันนี้มันเป็นอัน ปลาหมึกอีหยังก็แล้วส่วนเอิญบ่ถือ เนี่ยก็สิแซ่บดี เดี๋ยว พี่น้อง สรุปแล้วเมนูไปวัดเฮามื้อนี้เนาะค่ะจะเสริมกับสิลวกปลาหมึกง่ายๆเลยค่ะ ลวกปลาหมึกแล้วก็ไอ้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ย่างกุ้งค่ะ เนี่ยไปวัดเฮามื้อนี้
กุ้งมันสุกบ่เถอะ
หืม
กุ้งสุกเลย
หืม มันจะเหลือง
นี่ครับ
พี่น้อง เฮ็ดปลาหมึกไปพร้อมแล้วค่ะ เฮ็ดปลาหมึกไปพร้อม อันนี้ให้พูดว่าเธอ
ก็เดี๋ยวจะเป็นหัวทุกกอง
เนาะ ซอยสองซอยสองเลย อาจจะส่วนนี้เพิ่นได้ไหมนะคะ ส่วนตัวนี้มันมีหมึกซึมๆว่าอันนางบ้านล่างก็สิเอาส่วนนี้เลย นี่ ปึ๊บ ปลาหมึกอันนี้แซ่บป่ะเธอ แซ่บเนาะ เคยกินบ้าง
เหมือนกันหมดเลย
อืม เอาแต่ส่วนนี้มันก็แซ่บ
ไปครับ สุกเนี่ยแหละครับอืมนี่แหละทำนี่แหละเธอ
อืม นั่นนะเธอเนาะ มันสิเอาไปในนี่ก่อนมันเฮาสิไปเฮาค่อยเอาใส่เนาะเพิ่นฮ้อนเพิ่นบ่ได้ใส่ไฟแล้วล่ะบัดนี้
อืมไป
มันสิเย็นเอาเดี๋ยวค่อยขีบเนาะค่ะไปลวกปลาหมึกก่อนค่ะพี่น้อง
ครับ
นะพี่น้องแข่งกับเวลาอีกค่ะขนาดว่าตื่นต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้เนาะค่ะ ตื่นตีห้า มึงฝากมาเฮ็ดแนวกินวันนี้แนวกินบ่ยากจังซี่นะคะเฮาก็ย่างกุ้งเสร็จแล้วกันนั่นล่ะเรียบร้อย ทันอยู่ดอกนะเธอนะพุ่นแปดโมงพุ่น
นั่น
อืม เธอตัดไหนเนี่ย เอาส่วนให้นี่
เอาไหน
นี่นะตากนี่เนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งให้ฉันดีๆเธอ อืม เขาก็ใกล้จะสุกละอ่อนเหลวอยู่หม้อหนึ่งอันนี้ อืมตากนี่ เป็นหม้อหน่อยนึง อืมไก่ไฟ แต่ซีฟู้ดตำง่ายๆเลยนะคะ ใส่ขิงน้อยหนึ่ง ถ้ามันมีห่างแบบผักชีเนี่ยเธอหอมขึ้นอีก
อืม
เพราะว่าเขาใส่ขิงเอาก็เสร็จแล้ว
อืม
หืม
อย่าเผ็ดเลยเด้อ มีหน่อยสองโมง
<laughs> เผ็ดเหรอ แสดงว่ามีแต่ภาคบ้านเฮาเลยที่ไหนนอกมือนี่
แม่น
เพราะว่าบ้านบ้านอื่นมันก็เสียเฮ็ดคือกันละติ
เพราะ เขา เขาบ่ได้ได้ปะ
เขาสินิมนต์มาบ่ได้
นิมนต์มาเขาบ่ได้อยู่ในบ้านนิมนต์เฮ็ดแล้วก็มาจำวัดบ่ได้เขาพรรษาจำบ่ต้องได้อยู่บนเป็นพรรษาเลย
อ๋อ พี่น้องเก็บซีฟู้ดค่ะ
เอาปะ
เฮ็ดซอยกัน
ดีปะ
เออกระเทียมพอละเอาขิงนิดนึง ขิงน้อยนึงเดี๋ยวเธอขอกิน
เป่า
หืม
เป่าอยู่ปะ
ป๊ออันนี้เขาต้องไปหาถุงหน่อยเนาะเนาะใส่ไปให้เพิ่นไปแบ่งเอาอยู่วัด เอามะนาวเลยเถอะ
ตู้เย็นเลยดูก่อนด้วยเอาหาอะไร
นะคะ ลืมตำขิงค่ะวันนึงได้เลยตำขิงไหม อืม แกงโจโก้ดิ บีบน้ำใส่แล้วก็แม่นแล้วละค่ะเดี๋ยวซีฟู้ดง่ายๆ แซ่บละแจ่วส้ม อืม น้ำดีน้ำดีอยู่ สอง ลวดเนาะหนวดปลาหมึกแล้วก็ลวกกุ้งเนาะเนาะ
ไปครับไปนี่แล้วนะครับ ย่างไปลวกปลาหมึกกันครับ ลวกปลาหมึกครับ
ลวกปลาหมึกกันค่ะน้ำเดือดละ อืม เห็นไหมห่อตะห่อตะหนวดเพิ่นจะงามเนาะเธอเนาะ ก็เป็นปลาหมึกอันนี้บอกว่าเพิ่นเพิ่นกินดิบ อืมพี่น้องงามปะค่ะ ปลาหมึกอันนี้ นั่นนะเธอเนาะ
ถูกแล้วครับ อืม
งามปะเนาะเธอเนาะ
งาม
ว่าเสริมแยกโตเพิ่นออก ตะหนวดเลย โตเพิ่นมีหมึกดำๆนะค่ะปลาหมึกอันนี้ เสริมแยกบ่เก่งมัน ยานเสียอันซากอะเอาตัวนี้เลย ไป เอาเจียวใส่ถ้วยก็ได้สิเอานี่ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาสิบ้าหยดลงอ่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด เสร็จค่ะ กุ้งค่อยเอาใส่หน่อยเถอะเนาะมีกุ้งเนี่ยค่ะ กุ้งนี่เนาะพี่น้องค่ะ อาหารใส่บาตรเอามื้อนี่ นี่กุ้ง แล้วก็มีลวกปลาหมึกค่ะ แล้วก็เจียวซีฟู้ดเนาะค่ะ ไปเป็นไงค่ะเธอเสริมไส้เข่ากันเด้อค่ะอืม
ไป อืมไอฮ้อนวึ่นขึ้นเลย
ไส้เข่ากันค่ะ อืม ขนาดลงสีมีไข่แน่ตัวไหนนะเนาะ
อืม
มันมาหลาย ใส่เข่าก่อนค่ะ ใส่หมดบ่เนาะติด ต้องเอาไปวัดหมดเลย มีใส่สองติดบ่เด็ดเถอะ เดี๋ยวลองมันกันเนาะ
ทำไมเธอ
อืมลองมาดีดีดิ
สองติ๊บแล้วเธอไป สองติ๊บแล้วไปครับ
สองติบค่ะ
เรียบร้อยครับ ไปเธอจัดผลไม้ของมันนี่
จัดผลไม้กันนะค่ะ
ล้างผลไม้ครับ
ล้างกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อนม ผักหก โอ้ย ซื้อนมใส่กันนะ เนี่ย เดี๋ยวมันกัดกินเลย ตัวส้มนี่กัดกินมาได้หรอคะแล้วเราก็ล้างก่อนนะพี่น้อง ว่าเราไปใส่แม่น บาตรน้ำกัน ไปใส่ในบาตรพระ ปึ๊บเฮ้ยดอกไม้เธอได้ซื้อบ้านนะเธอ
เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดเด้อเธอไม่ใช่ซื้อให้ อืม
แกะออกกันค่ะ
อืมแล้วครับผลไม้ ล้างดีๆครับ
เตรียมดอกไม้แล้วก็แม่นแล้วสองเลยล่ะเธอซื้อมาแล้วไปเถอะ
ซื้อมาแล้วเธอ
อ๋อนั้น ไปค่ะเตรียมของข้างในอีกกันค่ะ
แนวนะครับเนาะเดี๋ยวแต่
นี่แหละพี่น้องกับสิมีนี่เนาะค่ะอันนี้ในส่วนของวัดป่าค่ะจะเสริมกับสิไปบัดเพนเนาะเธอเนาะ
แม่น
วัดป่ากับสิมีน้ำแล้วก็สไลด์นี่เนาะค่ะแล้วก็หมูไก่เนาะอกไก่เนาะเธอเนาะที่ซื้อมาเนาะค่ะยังว่าไอ้หลายโหลอยู่ค่ะแล้วก็เสียนี่ก็ไอ้
แม่นครับ
อันนี้ไปวัดบ้านเขาเสริมกับสิมีถวายเทียนเนาะค่ะแล้วก็น้ำสองแพ็คนี่ค่ะแล้วก็ละเอาไปใส่บาตรแล้วก็ไอ้เนี่ยอยู่เนื้อกินน้ำค่ะไปเป็นพี่น้อง ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิมกับหาพี่น้องนี่แหละค่ะมาเตรียมข้าวของเนาะค่ะไปใส่บาตรน้ำกันเนาะค่ะในถึงวันคล้ายวันเกิดของนายหูดำพร้อมเนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ค่ะแล้วก็พาพี่น้องนี่แหละค่ะสิได้มาไปใส่บาตรน้ำกันเนาะค่ะไปเอาบุญน้ำกันถือว่ามื้อนี้สาวเฉิมกับพี่น้องสิพาไปเอาบุญนะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เอาไว้สักนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ